สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ กำลังอยู่ที่หน้าประตูสวนสยามครับ พาน้องๆไปเที่ยว ทั่วไทยครับ ไปรับชมกันเลยครับ ขอบคุณครับ
เปิดประตูประตูปุ๊บเนี่ยได้ประมาณละห้าแสนได้แล้ว ได้นะ พันกันได้นะ
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงคืนนี้ด้วยค่ะ